อยากโดดเด่นก็ต้องกล้าที่จะแตกต่าง คำนี้ใช้ได้กับทุกเรื่อง ไม่เว้นแม้แต่เรื่องของบ้าน บนโลกใบนี้มีบ้านแปลกๆมากมาย ซึ่งนิยามความแปลกในที่นี้คงหมายถึงสิ่งที่ดูล้ำแตกต่างไปจากความธรรมดาทั่วไป ดังนั้นวันนี้ผมเลยคัดสรรเอาบ้านสุดแปลกแหวกแนวจากหลากหลายมุมโลกมาให้ทุกคนได้ชมกัน บอกก่อนเลยว่าแต่ละหลังนั้นสุดยอดทั้งนั้น แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันอย่าลืมกด subscribe ช่องรู้ได้ไงด้วยนะครับ และถ้ากดติดตามกันแล้ว ก็มาเริ่มกันที่บ้านหลังแรกกันเลยดีกว่า กับบ้านขนาดกระทัดรัดที่ฝังตัวอยู่ในเนินดิน มีลักษณะคลับคล้ายคลับคลากับบ้านที่ปรากฏในภาพยนตร์เรื่อง The Lord of the Ring จนถูกเรียกว่าบ้านฮอบบิท โดยบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในแคว้นเวลส์ของสหราชอาณาจักร และถึงแม้ในปัจจุบันจะมีบ้านสไตล์นี้ปรากฏอยู่หลายมุมโลก แต่บอกเลยว่าบ้านฮอบบิทแห่งนี้แตกต่างจากที่อื่นแน่นอน เจ้าของบ้านอย่างไซมอนเดลได้เนรมิตบ้านหลังนี้ขึ้นมาในเวลาเพียงแค่ สี่ เดือน ซึ่งถือเป็นเวลาที่รวดเร็วมากเมื่อเทียบกับการสร้างบ้านสมัยใหม่ทั่วไป แถมยังสร้างขึ้นมาด้วยงบเพียง สามพัน ปอนด์หรือประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้น บ้านหลังนี้ถูกสร้างขึ้นมาในหลักการรักษาธรรมชาติแบบสุดๆไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่ใช้ล้วนแล้วแต่เป็นมิตรกับธรรมชาติ แถมเขายังลงมือสร้างขึ้นมาเองด้วย อุปกรณ์เพียงแค่ค้อน สิ่ว และเลื่อยไฟฟ้าเท่านั้น โดยเริ่มตั้งแต่ขุดดิน วางไม้เพื่อสร้างเป็นโครงฐาน และเสาหลักของบ้าน ส่วนดินและหินที่ขุดมาก็เก็บไว้ก่อผนังและหลังคาเพื่อสร้างความแข็งแรง ผนังภายในก่อมาจากฟางและฉาบด้วยปูนขาว พื้นวางด้วยฟางเป็นฐาน ก่อนที่จะปูทับด้วยแผ่นไม้อีกทีและส่วนสุดท้ายหลังคา มีการทำโครงไม้คล้ายกับใยแมงมุม และเศษดินที่ฉาบทับหลังคา เพื่อกันน้ำซึม ก่อนปูด้วยแผ่นไม้และทับด้วยพลาสติก นอกจากนี้ยังมีการเว้นหลังคาบางส่วนให้แสงธรรมชาติได้ลอดผ่านเข้ามา มีการติดแผงโซลาร์เซลล์ระบบน้ำที่อาศัยแรงดันน้ำจากลำธารใกล้เคียงที่อยู่ในพื้นที่ที่สูงกว่า เรียกได้ว่ามีน้ำไฟพร้อมสำหรับเข้าอยู่อาศัยเลยนะครับ และถึงแม้ว่าพื้นที่ที่เขาสร้างบ้านขึ้นมาจะไม่ใช่พื้นที่ของเขา แต่เขาก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายสักแดงเดียวเนื่องจากเจ้าของพื้นที่เองก็ต้องการคนที่จะเข้ามาดูแลพื้นที่ของเขา เมื่อไซมอนเข้ามาปูบ้านที่กลมกลืนกับธรรมชาติหลังนี้ เจ้าของบ้านก็เลยถือให้ไซมอนเป็นคนดูแลผืนป่าผืนนี้ไปด้วยเลย ปัจจุบันไซมอนและครอบครัวก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังเล็กแสนอบอุ่นหลังนี้ แถมยังมี plan ที่จะทำบ้านแบบนี้ขึ้นมาอีกหลายๆหลัง จนกลายเป็นหมู่บ้านฮอบบิทหรือ Eco Village ในโปรเจกต์ที่เรียกว่า Lammas ในเขตเพมโบรกเชียร์ทางตอนใต้ของเวลส์อีกด้วย เห็นแบบนี้แล้วก็อยากมีแบบนี้สักหลังเลยนะครับ โดยเฉพาะแฟนๆของ The Lord of the Ring มาต่อที่บ้านหลังที่สองกันเลยกับบ้านเปลือกหอยยักษ์หรือ Giant Seashell House บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่เม็กซิโกซิตี้เมืองหลวงของประเทศเม็กซิโก ถูกสร้างขึ้นในปี สองพันหก โดยฝีมือการสร้างและออกแบบของสถาปนิกชื่อดังชาวเม็กซิโก แห่ง Arquitectura Organica ซึ่งเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากผลงานสถาปัตยกรรมของอันโตนี เกาดี สถาปนิกชาวสเปนที่ผลงานเน้นความอลังการโดยใช้การเล่นสีสัน เส้นโค้ง รูปทรงเรขาคณิตมาช่วย และอีกอย่างหนึ่งคือแรงบันดาลใจอย่างแฟรงค์ลอยด์ไรท์สถาปนิกคนสำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบ ที่ตัดสินใจสร้างบ้านในรูปแบบของเปลือกหอยขึ้นเพื่อครอบครัวของเขาที่เหน็ดเหนื่อยจากการใช้ชีวิตในเมืองกรุงและเบื่อหน่ายบ้านทรงสี่เหลี่ยมแบบดั้งเดิมจากสองแรงบันดาลใจนี้ผสมกันจึงเกิดเป็นบ้านเปลือกหอยสุดแปลกและสวยงามหลังนี้ ภายนอกของบ้านมีรูปร่างเป็นเปลือกหอยสีขาวที่ขึ้นรูปคล้ายกับบ้านดิน แต่จริงๆแล้วเป็นการใช้ปูนซีเมนต์แทน ทางเข้ามีความโดดเด่นที่ตัดกัน เป็นกำแพงสีสันสวยงาม และจุดไฮไลท์ของบ้านหลังนี้อยู่ที่ผนังที่ถูกตกแต่งด้วยกระเบื้องสีสายรุ้ง เมื่อมีแสงส่องผ่านมากระทบกระเบื้อง ก็จะเกิดแสงสะท้อนเป็นสีสันนั้นๆ ทอดยาวอยู่ภายในบ้าน กลายเป็นสีสันที่มาแต่งแต้มให้ภายในบ้านสวยงามมากขึ้น และให้บรรยากาศราวกับเราอาศัยอยู่ในสายรุ้งยังไงอย่างนั้น ภายในตัวบ้านมีความสูงกว่า สาม ชั้น ชั้นล่างเป็นพื้นที่ส่วนของห้องนั่งเล่น มีการตกแต่งด้วยพืชพันธุ์ธรรมชาติมากมาย ชั้นบนเป็นส่วนของห้องครัว ห้องน้ำและห้องนอน โดยภายในห้องน้ำและห้องครัวมีการตกแต่งด้วย Pebble Glass หรือลูกแก้วทรงแบนที่นำมากรุบนผนังและฉาบปูนทับแทนกระเบื้อง จนเกิดเป็นแสงสะท้อนที่สวยงาม มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ที่สำคัญบ้านหลังนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครัน พร้อมให้เข้าอยู่อาศัยเลย โดยทุกองค์ประกอบของบ้านนั้นบอกเลยว่าเจ้าของบ้านคัดสรรมาอย่างพิถีพิถันทุกขั้นตอนเลย กว่าจะเกิดมาเป็นบ้านเปลือกหอยแสนสวยงามหลังนี้ บ้านหลังต่อมาเราโยกย้ายมาชมบ้านของฝั่งเอเชียกันบ้างดีกว่า กับบ้านที่มีชื่อว่า House Na ตั้งอยู่ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น โดยบ้านหลังนี้เป็นผลงานการออกแบบของฟูจิโมโตะโซสุเกะ สถาปนิกจากประเทศญี่ปุ่นที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากวัฒนธรรมดั้งเดิมของคนญี่ปุ่นโบราณที่อาศัยอยู่บนต้นไม้และแต่ละส่วนของบ้านที่อยู่อาศัยนั้นจะสามารถมองเห็นกันและกันได้แบบทะลุปรุโปร่งซึ่งจากแรงบันดาลใจนี้จึงเกิดมาเป็นบ้านโปร่งใสหลังนี้ขึ้น บ้านหลังนี้ถูกสร้างขึ้นในพื้นที่ประมาณ แปดสิบห้า ตารางเมตร มีการดีไซน์ออกมาให้ดูเรียบง่าย แต่ก็ยังแฝงไปด้วยความทันสมัย โดยมีการเลือกใช้สีขาวในการตกแต่งบ้านเพื่อให้บ้านดูกว้างมากขึ้น ตัวโครงบ้านถูกทำขึ้นด้วยโลหะชนิดพิเศษที่มีความแข็งแรงทนทาน พร้อมกับแผ่นกระจกยักษ์ที่ติดอยู่รอบๆตัวบ้านทั้งหลัง บ้านหลังนี้มีทั้งหมด สาม ชั้น โดยแต่ละชั้นเชื่อมต่อกันทั้งหมด ไม่มีเพดานกั้นระหว่างชั้น และแต่ละชั้นก็มีการแบ่งพื้นที่เป็นโซนต่างๆ ตามที่บ้านทั่วไปควรมี ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ต่างๆภายในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะ เก้าอี้ ชั้นวางของต่างๆ ก็ล้วนแต่ทำมาจากไม้ที่มีคุณภาพดี นอกจากนี้ช่วงเวลากลางคืน หากต้องการความเป็นส่วนตัวก็สามารถที่จะดึงผ้าม่านลงมาปิดพื้นที่ที่คุณต้องการได้เลย เพียงแค่นั้นคนภายนอกก็จะไม่สามารถมองเห็นภายในบ้านได้แล้ว ถือเป็นไอเดียบ้านที่แปลกใหม่อีกที่นึงเลย บ้านหลังต่อไปผมจะพาทุกคนไปดื่มด่ำกับธรรมชาติกันบ้าง กับบ้านที่มาพร้อมคอนเซปต์ต้นไม้ในบ้านหรือ Tree in the House บ้านกระจกสุดอลังการที่ตั้งอยู่กลางป่าเทือกเขาอัลมาตี ประเทศคาซัคสถาน ผลงานการออกแบบที่สร้างขึ้นมาเพื่อยกระดับการพักผ่อนขึ้นมาอีกขั้นของไอแบ็กอัลมาซอฟ นักสถาปนิกชาวคาซัคสถานจากบริษัท เอมาโซ Design Studio ตัวบ้านเป็นรูปทรงกระบอกโปร่งใสที่ถูกล้อมรอบด้วยหน้าต่างกระจกที่มาพร้อมกับแผงโซลาร์เซลล์ภายในมีทั้งหมด สี่ ชั้น โดยมีบันไดเวียนสีขาววนรอบอยู่ ส่วนภายนอกของตัวบ้านนั้นก็ถูกรายล้อมไปด้วยป่าสูงและต้นไม้ใหญ่มากมาย บอกเลยว่าหากคุณได้อาศัยอยู่ที่นี่แล้วก็คุณจะได้สัมผัสถึงความสงบและกลิ่นอายของธรรมชาติที่หาไม่ได้จากที่อื่นแน่ๆ ซึ่งหากพูดถึงจุดมุ่งหมายที่อยู่เบื้องหลังของโครงสร้างสถาปัตยกรรมที่แปลกและโดดเด่นนี้ ก็คงมาจากความต้องการที่จะหลอมรวมระหว่างธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเข้าด้วยกัน โดยเลือกใช้แต่สิ่งที่จำเป็นเข้ามาเป็นองค์ประกอบในบ้าน เพื่อให้ผู้อาศัยรู้สึกถูกเยียวยาจากการใช้ชีวิตภายในสังคมที่แสนจะเหนื่อยล้า พอรู้แบบนี้แล้วก็อยากได้สักหลังเหมือนกันนะครับ แต่ถ้ามาตั้งอยู่ที่ไทยผมว่าเราอาจจะถูกหลอมละลายด้วยแสงแดดก่อนที่จะถูกเยียวยาโดยธรรมชาตินะครับ เอาล่ะเรามาถึงบ้านหลังสุดท้ายของคลิปนี้กันแล้ว บ้านหลังนี้เป็นผลงานการออกแบบของเอเมน แคนเดล กองเกอร์ นักออกแบบสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานระหว่างความโบราณและความร่วมสมัยเข้าด้วยกัน โดยผลงานภาพ สาม ดี ของบ้านหลังนี้ถูกเปิดตัวในโครงการ House Inside a Rock แนวคิดบ้านคอนกรีตสมัยใหม่ที่ถูกสร้างแฝงอยู่ภายในหินก้อนยักษ์ ได้แรงบันดาลใจมาจากสุสานหินที่พบในมาดาอินซาลาแหล่งมรดกโลกของยูเนสโกที่ตั้งอยู่ในประเทศซาอุดิอาระเบีย โดยเขาได้กำหนดให้ตัวบ้านนั้นตั้งอยู่ในรูปแบบที่งอกออกมาจากหิน เริ่มจากด้านล่างที่เชื่อมขึ้นมาเป็นก้อนหินที่ยื่นออกมา ส่วนระเบียงด้านบนทอดยาวไปตามก้อนหิน เป็นพื้นที่ของสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ที่ตกแต่งด้วยกระจก มีกำแพงและผนังทั้งแบบเปิดและแบบปิด นอกจากนี้ยังมีการนำรูปทรงเรขาคณิตเข้ามาช่วยในการสร้าง balance บนพื้นผิวขรุขระของก้อนหิน ถือเป็นผลงานการออกแบบที่แปลกใหม่และมีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร ในอนาคตหากมีการสร้างมาสำเร็จผมเชื่อว่าคงมีหลายคนเลยที่สนใจอยากไปลองอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้แน่นอน และทั้งหมดนี้ก็คือบ้านสุดแปลกแหวกแนวจากหลากหลายมุมโลกที่ผมคัดสรรมาให้ทุกคน แต่ละบ้านล้วนแล้วมีสไตล์ที่แตกต่างกันไป เรียกได้ว่ามีเอกลักษณ์ประจำกันทุกหลังเลย หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องรู้ได้ไงด้วยนะครับ และคราวหน้าอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ